มันมันตันนะจะหน่อยเห็ด เดี๋ยว
ย่า
ฮะ
เบิ่งเอาเด้อ อีน้อยๆอะเด้
ไปบ้านเดียวอย่ามาใกล้ อือ บ่ ค่อยพ่อ บ่
สิตีกันแล้วบัดนี้ ญาติเห็ดเผาะ ทีเด็ดพอเห็ดเผาะเท่าบ่ให้หมู่เอานำ เห็นหมู่ได้เห็ดหลายเช่าไถนามาหาเห็ดเด้อ
มาเด้อมาเด้อห่านพ่ออะไร เห็ดบ่
ไปน้ำไอ้ลายคนนี้
นี่
ได้แล้ว
แล้วบ่แล้วบ่
ว่างเลยสิหาย ถ่ายด้วยลาย เอาอ่ะเด้ยังไงเด้อพอได้
พ่อแม่พี่น้องหาเห็ดนำกันเด้อมุ่นบ่คำเป็น มาเด้อมาเด้อหาเห็ดเด้อ หาเห็ดเผือก อืม เอ๊ะว่าไม่ใช่เห็ด อ่าเห็นบ่ อืม
นี่แม่คุณจะเอาเป็น
นี่นี่ น้ำมัน
นี่เด้นี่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 
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ข่อยเห็น ข่อยแม่นจ้า
เด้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 เอาไป
เด็กข่อย
เด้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  ตายแล้ว
โอ้ สองดอกสามดอกคุณดูบอลเดียวเอาครับ นี่
ได้ได้ได้ มัน
พอแต่ในนี่บ่
มันกำลังออกนะ
อืม
จูมยาวมันกำลังออกนะเด้อดอกนี่เห็ดละโงก นี่เราบ่ได้ดอกวันนี้หมูถ่วงแล่นมาใส่ ตัวประมาณ ชุดนี้แหละเอาบ่ถ่า
เจ็บปะ นี่นะ
ตีกันเลย
ตีกันแล้ว นี่นี่คอยเด้
นี่
หมูเห็นบัดมาเนี่ยของหมู
เบิ่งมันแตก
ความว่าเพิ่น
นี่เด้นี่นี่นี่
เอามาค่ะจิ้มดู
โอ้
เหยียบมันเฮ็ดเห็นแล้วบอกข่อยมาแล้ว
จิ้มนี่
แน่ ยังบ่วิทย์ใช่หมู่บัดนี้
นี่เด้อนี่อะไรจิ้มเลิศคำเชื่อคอย
ค่อยเว้ยว่าว่าบ่เชื่อ
ดู คอยจะไม่เอา เอานี่
เว้ยว่า
แต่แตนแต่แตนบ่เห็นแล้ว
นี่เด้
นี่เพิ่งเด้อเขาจะปวดให้เบิ่ง
นี่ตัวนี้ก็ นี่เห็นบ่ทุกคนนี่
นี่
โอ้ยขี้เกียจเด้
ป้าดอกนี้แล้วไปแทงเอ้า มาจิ้มมาดู อ่ะได้ละ
ตองปก ขี้ดินปก นั่น เนี่ยได้จังกองไว้ตัวนี้มันบ่เอา โก้ นี่
ค่อยบ่เห็น
ฟ้านางเก็บเห็ดบ่เห็นเห็ด
ค่อยไปเก็บเอาในนี้อีกคนพุ่นน่ะ ว่าหมูว่าคนเพชรแล้วจ้ะ คำคอยก็จะไปเก็บเอาเนี่ย
ช่างว่าไถนาเนาะ
เด้อ
เด้เด้เด้ข่อยก็
นะ นี่
นี่นะเจ้าไปเอาของเจ้ามัน
นี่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 เขา
นี่ได้นี่คอยก็โอ้มาเด้อไปยัง่มายังมาเป็นผู้เดียว
บ พอเลยพอเลย พอเลย มันมันตันน่ะจะหน่อย เดี๋ยว
ย่า
อ่ะ
เดี๋ยว ตัวยัง
เบิ่งเอาเด้อ อีน้อยๆอะเด้
เอ้ยจะนี่ข่อยก็
ออกวะนะ
นี่เห็นบ่ข่อยกะข่อยก็มานกันนะ
ดึง นี่ นี่มันใช่ใช่
บรรยากาศหาเห็ด
เด้ ดอกนี่
ค่ะ
ฮันเด้ฮันเด้เหยียบแหละ
เออเนาะ
ครบตีน ครบตีนมันละ
เอาหนู
ให้เอา
เบิ่งนี่เต็มกับมือมันเบิ่ง
ให้หมูเอาแค่แต่ม้วนนะ มา ว้าเห็นบ่อยากเอาผู้เดียวนะ
นี่ได้ นี่นี่ อืม
เอาละครับ
ดอกเดียวนี่แหละ
จ้ะ
ต้องดอกนี่แหละ
ดอกเดียวกันยานะพอได้ส่วง
ผมมันออกน้ำคอนใหม่บ้าง กินชา คือเรียกว่าต้นหนุ่ม
แถวหน้า
วางมันเอาแทง
มันเฒ่าแล้ว
อี
มันระเบิดสิ จนบ่ปั่นคอยเอาเนาะคุณเจ้า เอาหมดเลยคุณเจ้าบ่ปั่นคอยเลย มาเด้อคุณเจ้าเอ้ย มาหาเห็ดนำกันเด้อ หาเห็ดขัวเห็ดเผาะ
นี่หัว นี่แม่
แม่นต้องแม่นเนาะ
แม่กินงานแท้งาน รู้อะไรก็ได้เห็ด
อืม
อืม เป็นทงนี่ก็เมื่อแล้ว
เจ็บตรงอันนี้พูดถึงมือ โอ้
เอามาแกงที่ไหนมันซะ
มันบ่เต็มเลยเด้ บ่ได้มือสัก
บ่ได้เมื่อแล้วอ่ะมันบ่เต็ม ก็ตายพ่อบ่บอกเนาะ อืม ว้า ไปบ่เดียวอย่ามาตาย เออ
จิ้มน้ำกัน
บ่
ไปจิ้มน้ำ
เออขอโทษ
ไปจิ้มน้ำกัน
บ่
สิตีกันแล้วบัดนี้ ญาติเห็ดเผาะ
อี
ทีเด็ดที่พอเห็ดเผาะเท่าบ่ให้หมู่เอานำ
นี่
ชมน้ำหนัว
นี่ทางเราจะบุ้ง
แถวนาก็มี
นี่นี่นี่ว้าว โอ้ยล่ะแต่กล้องมาบังดู
นี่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 
เป็น
ว้าว พ่อผู้เดียวจะยังมาไก่
ที่ห้องค่อย ที่ประเทศ
เบิ่งเบิ่ง
อู้
ให้มันขาวก่อนนี่
อ๋อพูด แต่ตีนี่จ้ะ
หยุดก่อนเด้อ
เอา
เชเลยที
มา มาคนจีบเอาบอกเลย ขอบมานี่บ่ จะยิ้มนั่นจะบอกคนมีนี่
มากินกัน
ว้าย ขอหน่อยหน่อย นี่เอ๊ะเขาพอได้แล้วนี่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  เขามาขวัดดูตัวนี้หน่อยอะไรที่เอาไปไว้
เอากล้องมาแล้วกัน
หมูหลอก
เดี๋ยวมุนหมดเลย
เจ้าไปจีบออกมา
นี่
ใช่
เขาเคยเห็นได้
เราเอาของก่อน
เขาเห็นอันใดเจ้าของบ่มีวาสนาเห็นคือหมู่บ้า อย่าว้าว
เจ้าวัฒนาหลายนะเจ้า
ไม่อยาก
เว้ย
เอาลงพวม
โอ้ เอาผ้าเข้าไปแล้ว
เมื่อไงนะนะคุณ
ได้ให้ได้หลายแล้วบัด
พอแล้วเด้อ
ปอ พี่น้อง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 
หั่นคันแดงๆอันนี้มาเลยเก็บเอารถได้
เจ้างามมา
อืม
แม่นหมดเลย เห็ดโก้ยหมด
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อไอ้ลาย
เอ้ยนี่
จิบมาทุกคนนี่นี่ โอ้ยมาเลยลูก หมดแล้ว
ผู้ทางเทิงผู้
กดกด
เด้
อะไรวะ
เหมือนหมาหอนเลย
อะไรวะ
นี่
คือมันก็รีบนั่นไปใส่ถุง
นี่ ไปนอนนี่
บักแดงบักแดง
บ่จ่อบ่แดกนะ ปลาตัวนี้ค่ะ ขาว
โย่ทุกคนเองจ้ะมาน้ำลังหมูนี่ไหม
มันนั่งฮอตเฮ็ดพู้
คุณจะนั่งเหตุไอ้
เออ
ตาจอน
มือเบิ่งนี่
โอ้ย
อ่ะ
เตะลูกน้องอันนี้เนาะ
นั่งยังอ่ะ Thank you, thank you, thank you, thank you.
เห็นนะหาไปหามันก็ได้ ก็ได้อย่าเอาน้ำกันเด้อพร้อมเจ้าเบียร์ไปหาเอาน้ำมูลาน
นะ
เอ็งบ่หมานกะ
นะ
เจ้ามันบ่เหมือนแทนนะคือ
ในยางมาที่หมู่แม่
ที่เจ้าไม่เหมือนจะไม่เอาค่ะ
บ่นะ
ว้าว
ไม่ใช่ว่า
น้อยกว่านี้อีกชาวพันธุ์นะ นี่เขาไปหาเมื่อกี้นี่ได้ซำนี้ เครื่องบ่ถึงอย่าง เกือบเครื่องถุงยาง
ไปหาเหล็มบอนเก่า
<laughs>